ครับก็เดี๋ยวมาดู mage นะฮะ เดินยังไงเนาะ อันนี้เป็น rank ประมาณ Commander นะฮะ แต่ว่าเป็นต้น season ก็เริ่มต้นก็ปกติฮะ เดินไปตรงกลาง map เลยฮะ แล้วก็เช็คระหว่าง L ซ้ายกับ L ขวาว่าเลนไหนน่าไปเนาะสำหรับ Lorion จะเป็นเลนด้านไอ้ Dark Slayer ฮะ เพราะว่ามันมีไอ้ตัวปูหรือนกประมาณเนี้ยเออก็สุกพุ่มอยู่นะฮะ แล้วก็อัพ skill สองนำเพราะว่ามันใช้เคลียร์ไอ้ตัวปูนี้ได้นะฮะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เคลียร์ปูอย่างเดียวนะ เราเคลียร์ creep ด้วยนะ เราเจอเป็นแรดฮะเขาเคลียร์ creep ช้ากว่าเราอยู่แล้วฮะ แล้วก็เนี่ยฮะ เคลียร์ไป ใช้แค่ skill สองอย่างเดียวก็แทบจะได้ตัวปูแล้วนะ อันนี้ผมก็เช็คฟ้านะฮะว่าเขาเริ่มจากฝั่งไหนเนาะ ปรากฏว่าตอนเช็คไปอ่ะไม่เจอนาคอสนะฮะ ก็วิ่งมาเติมเลน Dark Slayer แล้วเขาก็ไม่สู้ฮะ วิ่งออกฮะ แล้วก็ช่วย offlane เอา objective นะฮะ เจ็บนะนะ กลับฮะ อย่าไปแช่เลนนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะฮะ อันนี้ลิงเคลียร์ creep ไปไม่รอเราเนาะ ถามว่าทำยังไง แท็กฮะ แท็กไปเลยฮะ ไอตัวเล็กนี่เฉยๆฮะ แต่ต้องแท็กปั๊บแดงนะฮะ ก็ไหนๆก็จะแท็กแล้วก็ช่วยเขาตีไปนะฮะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เลเวลสี่ตอน Objective เกิดนะ เนี่ยได้แล้ว แล้วก็มาเคลียร์ creep อีกชุดหนึ่ง ตรงนี้จะเห็นว่า mage ฝั่งนั้นทิ้ง creep เลยนะฮะ ก็ปล่อยเข้าไป ถ้าเป็นแบบนี้เราจะรวยกว่านะ รวมไปถึง carry ด้วยนะ คือ carry อ่ะ ถ้ามันมีคนมาหารแบบนั้นอ่ะ ตังมันจะลดลงไง แล้วยิ่งถ้าเป็น carry late game อ่ะ มันจะเกิดช้าลงนะฮะ ซึ่งไม่ได้ดีนะ ถ้า mage ไปอยู่แช่เลน carry อ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ดีใน meta นี้นะฮะ ยกเว้นว่าแบบมี fight ใหญ่อะไรแบบนี้ ซึ่งมันไม่ได้ fight ใหญ่บ่อยขนาดนั้นอยู่แล้วฮะ ไม่ได้ fight ตลอดเวลาละ แล้วก็อันนี้นะ นาคอสเขาพลาด อันนี้เราเสีย flick นะ แต่ก็ถ้าได้ค่าก็ใช้ไปเถอะฮะ แล้วก็ต่อนะฮะ Lorion เป็นตัวที่เอาหน้าไปแนบแล้วได้ดี เพราะว่ามัน regen เลือด เนี่ยแตก อันนี้ก็เรียบร้อยฮะ เหลืออายะตัวเดียวก็ลิงยอมแลกเลยฮะ ถ้าโดนโรมิงฆ่าก็เฉยๆฮะ ก็ไม่มีปัญหาหรอก เราผมก็เห็นคลิปมันทำอะไรกันไม่รู้นะ ก็เออ เคลียร์ไป แล้วก็กลับมาเอาตังค์ เกมนี้ต้องบอกว่าเงินคือสำคัญสุดๆ ต่อให้ตัวคุณชนะ แต่ว่าถ้าเงินคุณตามเยอะแบบนี้ จากตัวที่มันจะชนะมันก็ไม่ชนะนะฮะ ก็ดูดีๆแล้วกันว่าควรจะไปเลนไหนเพื่อให้ได้ตังค์เนาะ เนี่ยฮะ objective objective มังกรช่วยอะไรช่วยให้ฟาร์มเร็วขึ้น แล้วก็ไปรีบไปฟาร์มนะฮะ ตอนนี้อาญาเอ้ยไม่ใช่สิเยน่า อยู่เลนกลางยาวเลยฮะ หลบ แล้วก็ช็อตไป เรารู้ระยะไงเราก็เออ ทำ damage ใส่ได้ อันนี้คืออยู่ที่ว่าเรารู้จักตัวนั้นๆไหมด้วยนะ อย่างเช่นถ้าผมไม่รู้จักตัวเยน่าเมื่อกี้ก็คงโดน skill เขาเต็มๆนะ อันนี้ไม่ตายหรอกฮะ พุ่ง เอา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 อันนี้หิวละ ตายเองนั่น อย่างที่บอกเลย ถ้าเราไม่รู้จักแรด เมื่อกี้ เฉียดตายนะฮะแต่ว่าอันนี้คือไม่ใกล้เลย แล้วก็ตรงนี้ต้องระแวงนาคอสนิดนึงนะฮะ เขาสามารถพุ่งมาแล้วก็ฆ่าเราได้นะ ด้วยเลือดที่เรามีอยู่นะแล้วก็ เรา ไม่อยากเสีย spell อ่ะเออ ก็ระแวงไปนิดนึงเพราะตอนเล่นเราไม่เห็น map ไง เหมือนเดิมฮะก็พยายามเอาตังค์นะฮะ ดูเลือดนะ เกือบเต็มละเห็นไหม lorion เป็นตัวที่ regen เลือดได้ดีมากนะฮะ แต่ว่าตอนนี้คงไม่เท่ากับไอ้มากันก้าเนาะ เติมเลยฮะเพื่อนไป fight ฮะเสีย flick เปล่าๆไปปี้ฮะอันนี้ มือลั่นนะไม่มีอะไรฮะ จะเห็นว่าทีมนั้นตายหมดเลยนะฮะแล้วทีนี้เยน่าก็พยายามมากันป้อมกลางซึ่งเขาทำถูกแล้วนะเพราะว่า ป้อมที่สำคัญสุดก็คือป้อมกลางนั่นแหละอย่าทิ้งนานนะหน้าที่เราเลยนะ mage นะ แล้วก็ไปเติมลิงนะฮะอันนี้เขาเอา objective ก็จัดไปเพื่ออะไรเพื่อได้ตังค์เออ ความสำคัญของป้อมกลางก็คือถ้าตรงนี้มันแตกแล้วฮะ ป่าเราก็จะแหกตามฮะเขาจะมีพื้นที่เล่นเขาสามารถเข้าไปในป่าเราได้แบบอิสระเลย แล้วก็ไปเติมไฟนะฮะ ด้วยความที่เรารวยกว่านะ นาคอสเริ่มไม่กล้าสู้ละเห็นป่ะ ก็เล่นอิสระฮะป้อมกลางเขาแตกแล้วฮะ ตาย พุ่ง เรียบร้อย อันติสวนเปี้ยง ตายไหมเรียบร้อยฮะ ตอนใช้อันติเราจะใช้ท่าหนึ่งได้ใหม่นะเพราะงั้นก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ แล้วก็ เติมไฟเท่าที่เห็นเลยฮะ ถ้าเป็นแรงสูงมันจะไม่ได้ไฟเยอะขนาดนี้แต่ว่าอันนี้เป็นแรงประมาณ commander ไงก็เออ ใส่กันเละเทะนะ ตอนเดินก็จะมีประมาณนี้เลยคือมาเอา creep แล้วก็พอได้ creep เสร็จปุ๊บก็ไปเติม เติมอะไรเติมจุดที่มีเรื่องนะฮะ แต่ว่าต้องดูก่อนนะว่า ตรงที่มีเรื่องอ่ะมันน่าไปเติมไหมอย่างเช่นถ้าเขาแบบสี่หนึ่งแบบเนี้ย ไอหนึ่งอ่ะตายอยู่แล้วไง เออเราไปเพิ่มเป็นสองมันก็ไม่ช่วยอะไรฮะกลายเป็นตายสอง ก็พยายามเทไป เลนที่เราไปแล้วมันจะเปลี่ยนผลลัพธ์นิดนึงนะอย่างเช่นถ้าเพื่อนแบบบวกสองสองกับอีกฝ่ายแล้วเราไปเติมเป็นสามสองมันเนี้ยมันก็ มีประโยชน์กว่ามีโอกาสชนะมากกว่าเนาะแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของเงินนะถ้าเพื่อนแบบ ไม่ได้มีเงินเนี่ยเราไป fight ไปฝืน fight เนี่ยเราไปเติมอาจจะช่วยอะไรไม่ได้นะ แล้วก็พยายามดูว่า ในทีมเราอะใครเป็นคนแบกแล้วก็ไปเล่นกับคนที่มี เงินแบกเนาะ ก็ต้องบอกว่าซีซั่นนี้นะฮะ meta นี้ mage ไม่ใช่ตัวแบกเพราะว่า มันมีคนมา tag เยอะ เออคือมี tag lane เนี่ยมีปลา มี off มา tag แบบนี้เป็นเรื่องปกติ ก็ปล่อยเป็น carry เขาแบกไป ด้วย item ที่ โดน buff มามหาศาลนะ แล้วก็ ฟาร์มไปเท่าที่ได้ ตังมันจะไม่ใช่ อันดับหนึ่งอะยกเว้นว่าเราฆ่าได้เยอะจริงอะ ไม่เหมือนกับ carry carry นั่นฟาร์มไปฟาร์มมาเขาก็ตังหนึ่งละนะฮะ คือต่อให้ไม่ได้ฆ่ามากก็ ตังก็นำเยอะ อันนี้เอาตัวแข็งมานะก็ช่วยเยอะ รอดนะฮะ ช็อตนี้ผมรอดถ้าผมกลับบ้านอ่ะผมก็รอดแต่ว่า ดื้อไง จะหาทาง regen ไง แล้วปรากฏว่าเนี่ยเยน่า flick ใส่แตกเลยโดน shutdown อันนี้พลาดเลยกะว่าจะเนียนไปแบบดูเลือดใสๆแล้วก็ไปเล่นต่ออันนี้มาดูตังของ carry นะจะเห็นว่า carry ตังนำนะอย่างที่บอกเลยฮะมัน หาตังง่ายนะได้ creep เต็ม แล้วก็ได้ kill แบบนี้มันก็มีโอกาสได้ตังค์เยอะกว่ามันไม่ค่อยมีใครมา tag ฮะ ถ้าเป็นเลนกลางอ่ะป่าหรือ off มา tag แบบนี้มันก็ได้ตังค์ไม่เต็มนะแล้วก็ roam roam tag ไม่ได้มีอะไรอยู่ละไม่มีปัญหาอยู่ละ roam เฝ้า carry แบบนี้มันไม่มีปัญหาไง แต่ว่าถ้า mage ไปเฝ้า carry ด้วยอันเนี้ยมันจะจนนะ ตังจะโดนหารไปซึ่งไม่ดีนะ mage อย่าไป tag เลน carry นะยกเว้นตอน fight ซึ่งตอน fight อย่างที่บอกไม่ได้มีตลอดเกมนะ ตอนนี้ก็ถึง phase ที่ จะขึ้นบ้านของอีกฝ่ายนะฮะก็ทำ creep ไป offlane ก็วิ่งมาเล่นกับเรานะฮะ แล้วดูเขาถือ dark นั่นแหละ ปกติก็พยายามเล่นกับ dark นะฮะพอปล่อยไปแล้วก็ จะเล่นฝั่งเดียวกันกับ dark ก็ได้หรือจะเล่นฝั่งตรงข้ามกับ dark ก็ได้แต่ว่าถ้าให้ดีสุดคือ ต้องอยู่เลนเดียวกับ dark อ่ะมันถึงจะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็พยายามทำ creep ให้มันสูงกว่า เอ่อกลางแม่น้ำนะฮะ เพื่อจะได้ creep ให้แบบเป็น creep ที่บุกอยู่ไง จะได้ไม่ต้องวิ่งไปกันบ้านเนาะแล้วก็ดีกว่านั้นก็คือให้ creep มันเข้าพร้อมกันนะแต่ว่าดูเลนบนนะอันนี้คือหลุดนิดนึงนะฮะ อย่างน้อยก็สองเลนเข้าพร้อมกันเนี่ยมันก็จะกันยากกว่ามันเสีย skill กัน creep ไง อันนี้ผมเตรียมเล่นแล้วนะเพราะว่า dark มาเห็นไหมฮะ เราเล่นเลออนฮะยกเลยฮะ แล้วก็พุ่งเข้าไป เรามีตัวแข็งกด จะเห็นว่า damage ไม่ได้หายนะ ถึงตัวแข็งอยู่ damage ช็อตของเราก็ยังอยู่นะฮะเป็นตัวที่ขึ้นบ้านง่ายมาก เหมือนมาจ้าแหละถ้ามาจ้ามีตัวแข็งก็ ไม่ได้ยากเหมือนกันนะ เนี่ยจบเกม ง่ายพอสมควรนะ อันนี้คือผมกดมากับ offlane แล้วก็ carry นะฮะก็เลย เป็นงานทั้งคู่เออดูวิธีหาเงินทั้งคู่ประมาณนั้นแล้วผมไม่ได้ไป tag lane ไงเงินเขาก็เลยได้จะแบบเต็มๆไง ตอนนี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะฮะมันจะได้เหรียญด้วยนะแต่ว่า ไม่ได้เหรียญทองมั้งรู้สึกนะฮะ ประมาณนี้ mage เนาะ damage ก็ไม่แย่นะฮะ damage พอๆกับ carry อ่ะเออถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ